สวัสดีค่ะท่านผู้ชมชาวไทยทั่วโลกวันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะวันนี้ก็มาเจอกันอยู่ที่ cambridge cambridge นะคะ เอ่อมาเอาเก้าอี้นะคะมาเอาเก้าอี้ซื้อเก้าอี้ไว้อยู่นะคะแถวนี้ก็เลยถือโอกาสนะคะมาเดินเล่นด้วยนะคะมาเดินเล่นเดินพาท่านผู้ชม ชมบรรยากาศที่เมือง cambridge ด้วยนะคะไปเที่ยวด้วยกันนะคะวันนี้ก็ อันนี้เขาเรียกว่าแม่น้ำเคมนะคะ C A M เคมนะคะแม่น้ำเคมก็ เป็นแม่น้ำที่ เป็นแม่น้ำที่ดูนะคะท่านผู้ชมเขาจะมีเรือด้วยนะคะเรือแบบนี้คนเขาอาศัยอยู่นะคะท่านผู้ชม บางคนก็ปลดเกษียณแล้วนะคะเขาก็เขาก็ขายบ้านขายอะไรมาอยู่ในเรือก็มีนะคะที่นี่นะคะ อ่าแล้วก็ อ่า เดี๋ยวจะพาไปข้ามสะพานนะคะท่านผู้ชมเราจะพาไปข้ามสะพานกันวันนี้ดิฉันนะคะเกิน อ่าผิดคาดนะคะท่านผู้ชมวันนี้ผิดคาดก็คือพยากรณ์อากาศนะคะเขาบอกว่าวันนี้จะฝนตกนะคะแล้วก็ลมแรงนะคะวันนี้ก็ แดดออกนะคะแดดออกนิดหน่อยนะคะ มันจะแดดออกแล้วก็หยุดนะคะแล้วก็แดดออกนะคะตั้งแต่เดินทางมานะคะ ใช้เวลาใช้เวลาเดินทาง จากลินคอล์นนะคะมา cambridge ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะคะ สองชั่วโมงนิดๆนะคะท่านผู้ชม ก็ถือว่าไม่ไกลมากนะคะสองชั่วโมงนี้ก็ขี่รถมาเรื่อยๆนะคะ มา เอ วัน นะคะมา เอ วัน นะ <laughs> กำลังถ่ายมิวสิกวิดีโออยู่นะ โอ้ยไม่บอกไม่กล่าวเลยมาเงียบๆพ่อใหญ่อันนี้ แล้วก็จับมาทำเป็นแฟนซะเลย <laughs> ดูนะคะบรรยากาศสวยงามนะคะ ทางโน้นก็จะเป็น park นะคะทางโน้นเป็น park เป็น park นะคะมีที่นั่งด้วยนะคะมีที่นั่งให้นั่งเล่นนั่งอะไรด้วยนะคะ ดูนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่นั่งรอรถเมล์นะคะ รถเมล์ก็จะวิ่งผ่านแม่น้ำเคมนะคะ ที่นี่ก็จะมีมหาวิทยาลัย cambridge นะคะเคลม cambridge cambridge นะคะ เป็นวิทยาลัยใหญ่นะคะใหญ่มากนะคะทุกคน ชมบรรยากาศนะคะแม่น้ำ มาเที่ยวด้วยกัน ก็จะมีคนเดินตามมาสองคนนะคะไม่รู้ว่าเป็น tourist หรือเปล่าดิฉันวันนี้ดิฉันเป็น tourist นะคะเป็นนักท่องเที่ยวนะคะวันนี้ อันนี้เป็นตู้โทรศัพท์นะคะ ตู้โทรศัพท์ของประเทศอังกฤษนะคะดูนะคะ We go here.
Yeah, half a mile. The sign on the bridge.
โอเค
City centre, half a mile.
โอเค อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นสะพานนะคะท่านผู้ชมอันนี้สร้างด้วยเหล็กนะคะเหล็ก
It's a really nice bridge, isn't it?
Yeah สร้างด้วยเหล็กนะคะสวยนะคะเดี๋ยวฉันจะ เดี๋ยวจะจะจะถ่ายให้ดู <laughs> ทางนี้นะคะเพราะว่า เดี๋ยวถ่ายรูปได้ดีกว่า ถ่ายรูปไปด้วย <laughs> อู้เขาพาหมามาเดินนะคะ ได้ยินเสียงน้ำไหลไหมคะ น้ำไหลแรงมากเลย โอ้ยมีเป็ดด้วย มีเป็ดมีนกด้วยนะคะ โอ้น้ำไหลแรงมากนะคะ นะคะ แม่น้ำเครมนะคะแม่น้ำเครม ต้องใส่หมวกนะคะกลัวฝนตกนะคะ ถ้าฝนตกนี่เพราะว่าเสื้อตัวนี้ไม่มีฮูดนะคะ ไม่มีหมวก ก็เลยต้องใส่หมวกไปด้วยนะคะ เอ่อจะให้ท่านผู้ชมดูนะคะ เห็นไหมคะเรือ เรือที่เขาอาศัยอยู่นะคะท่านผู้ชม เขาจะมีเรือบางคนก็จะมีทั้งเรือทั้งบ้านนะคะท่านผู้ชมมีทั้งคาราวานนะคะ อ่า บางคนก็มีเครื่องบินนะคะ มีแล้วแต่คนชอบนะคะท่านผู้ชมว่าอ่า จะเลือก relax แบบไหน จะเลือกไปเที่ยวแบบไหนนะคะเขาก็มีนะคะ มีให้เลือกนะคะว่า อ่าชอบชีวิตแบบไหนนะคะ เขาก็จะเลือก เขาก็จะเลือกในการใช้ชีวิตของเขานะคะ เก็บเงินนะคะ อ่าซื้อเรือนะคะ ไว้ท่องเที่ยวหรือว่า อ่าซื้อคาราวานหรือว่าซื้อเครื่องบินนะคะ ไว้บินไปโน่นไปนี่อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาสำหรับคนที่เกษียณอยู่ที่นี่นะคะ บางคนอ่าง่ายไหมหาเงินที่นี่ก็เหมือนที่ดิฉันพาหานั่นแหละค่ะท่านผู้ชม ก็ มีทางทำมาหากินก็ไม่ยากเท่าไหร่พ่อแม่เป็นประทานให้อะไรอย่างนี้นะคะ <coughs> Where we go now? Can we walk a little bit further here before we go inside?
Uh,
Huh?
City centre's that way.
This way? Yeah. What about you over there? What is that? It's a park, huh? Can I take photo in the park here? Quite nice. โอ้ยลมแรงมาก ลมลมก็ยังแรงอยู่นะ แต่โชคดีหน่อยฝนไม่ตกแค่นั้นเองอุ้ยนี่ look at that. You wanna take photo with me? Come on. Come on, come on, come on. A little bit further here. Nice. Can you uh, can you touch that?
Oh.
In the in the top, on the top. <laughs> ลมแรงนะท่านผู้ชม
Well, you can take a you can take a, a photograph and have a video at the same time.
ลมแรง Yeah. Yeah, the same time, yeah.
Huh?
ดูนะคะ สวยมากเลย ดิฉันไม่อยากกลับกล้องนะคะ ไม่อยากใช้โปรแกรมตัดต่อมากนะคะ อยากใช้ อยากจะให้มันเป็นวิดีโอเดียวไปเลยนะคะ มันถึงจะ อ่าง่ายในการดาวน์โหลดนะคะสำหรับดิฉันนะคะ โอ้สวยมากแอนดี้ how how big is it? Go look. ใหญ่มากนะคะท่านผู้ชมต้นไม้ใหญ่มาก What is tree is? It's not oak. What is it? Huh, Andy? What the name of the tree here? มาดูนะท่านผู้ชมมันใหญ่มาก ใหญ่มากเลย
What, for the purposes of this video?
ดูนะ
It's a winter tree.
ดูนะมันใหญ่มากเลยดู ต้นมันเป็นตะปุ่มตะป่ำด้วย โอ
If I paid attention at college, then I would have known the tree name from the from the leaves.
้
But since there's no leaves,
Yeah.
I can only go by the, the girth or the bark of the tree or the or the form of it.
They're not uh, then
But no.
they not make picture correct, you know, like a drawing thing. How I supposed to know, you know? So the picture looks silly, you know.
Yeah, I really want to go that way.
โอ้ว้าว
That's the way I want to go.
โอ้สวยมากนะคะท่านผู้ชมสวยมากเลยดูนะ คะ
It is nice, isn't it?
อืมเป็นเอ่อซันอะไรนะ park park ภาษาไทยว่าอะไรนะคิดก่อนแป๊บหนึ่งสวนสาธารณะสวยมากเลยนะคะท่านผู้ชม ต้นไม้ดูนะคะโอ้ชอบมากเลย ต้นไม้นะคะ ไม่รู้ว่ามันมีดอกไหมดูนะคะท่านผู้ชมมันสวยมากเลยดูนะคะสวยงามต้นใหญ่มากนะ <laughs> ต้นใหญ่จริงๆ <laughs> ตื่นตาตื่นใจคนที่เขาเห็นทุกวันเขาคงจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่นะ แต่เรามาเห็นครั้งแรกนะคะ มันก็เลยโอ้โหสวยงามเป็นพิเศษ <laughs> อะไรก็สวยงามอลังช้างไปหมด <coughs> เดี๋ยวเราจะไปดูข้างหน้ากันนะคะ ดูนะคะ ดูแดดหมดแล้ว แดดหมดแล้วนะคะท่านผู้ชม <laughs> สีเปลี่ยนไปเลยนะคะก็คือสีมันจะเปลี่ยนไปเลย เราจะไปดูนะคะ ตรงนั้นมันคืออะไรอะไรไปดูกัน stop ตอนนี้เราก็เดินมาถึงใกล้ใกล้ถึงอ่าตึกนี้แล้วนะคะท่านผู้ชม ดูนะคะ ความสวยงามนะคะ สวยงามที่นี่นะคะ สวยมากเลย ดูนะคะ สวยมาก <coughs> สวยงามนะคะ เราจะไปเดินไปทางโน้นกันเลยดีกว่า แอนดี้ let's go let's go go go
Yeah, yeah.
ผู้บ่าวผู้บ่าวแลนผ่านนะคะท่านผู้ชมอดมองตามไม่ได้นะคะ ดูนะคะผู้บ่าวแลนผ่าน <laughs> มันจะวิ่งผ่านมาทำไมเนี่ย วิ่งผ่านไหมให้ให้หัวใจผู้เฒ่าเต้นตุบๆตับๆนะเนี่ยไม่ดีเลยโอ้นกนะคะท่านผู้ชม <coughs> ดูนกอันนี้น่ารักมากนกอันนี้นะคะมันจะนอนอยู่นะคะนอนนอนเป็น นอนอะไรนะนอนตากแดด นอนตากแดด <coughs> โอ้เสียงบอบีบอบีบอ <coughs> ไปเดินไป ดูถังขยะนะคะท่านผู้ชม ถังขยะบางคนอังกฤษเขาจะเป็นแบบนี้นะ ที่นี่นะคะท่านผู้ชมที่นี่นะคะบางที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางที่นี่จะเป็นแบบนี้นะ ก็มีรีไซเคิลทิ้งขยะเปียกขยะแห้งอะไรก็ว่ากันไป เอาแอนดี้โอ้ What is that one? Sorry. <laughs> Huh? Where we go?
Very nice. Happily.
This way?
Across the road.
Okay.
How long have I got to take this video for?
อ่าเวทอ่าโอเค อ่ะคลิป นี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะท่านผู้ชมเจอกันคลิปหน้ามีอะไรดีๆสวยๆงามดิฉันจะมาถ่ายให้ดูนะคะวันนี้ก็พามาดูนะคะแม่น้ำโน่นนี่นั่นนะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
Till you tell me to stop.